ไม่มีมือกดเลยนะเอาไว้ต้องทำอย่างนี้
เออ
เอง
ก็บ้าโอเคป่ะพี่เออนั่นแหละ
แต่มันตามไม่ทันสิ
งั้นอะมาตั้งเวลาให้ไหม
ตั้งเวลา
3 วิตั้งเวลา3 วิไหม
ล่ะเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้แล้วแบบทำอย่างเงี้ย
พอเอวากดปุ๊บเอวาก็มาตั้งค่ารอได้3 วิแล้วมันค่อยถ่าย
พอมัน 3 2 1มันจะแชะเองเอวาก็ค้างไว้ก่อนนี่
เอาไหม ตั้งเวลาต้องตั้งเวลาก่อน
ป้าตั้งให้ไหม ป้าตั้งเวลาให้ไหม
นะว่าน่าจะคิดออกแล้วเนาะถ้าเกิดนะเอาไว้จะตั้งเวลานะเอาไว้ต้องตั้งเวลากี่โมงก็ได้
5 โมงแล้วกัน
5 โมงกี่โมงได้ไหม
ได้
อ่ะไป
เนี่ยตั้งไว้2 1 2แชะ อ่ะ
โอเค
แต่เอวาค้างก่อนนะ2 วิ กด1 2
เอ้
เออมันอย่างนี้ไง
ย
เออใช่ไหมล่ะ
ถ่ายเลย
นี่ ฝีมือนะคะ
อืม
ยังไงคะ
ไหนได้ไหมสวยไหม
อ้าว
เฮ้ยสบายสิ
ผลงานเอวานะคะ
ขึ้น
โอ้ไม่ต้องไปไกลลูก อ๋อเอาส่องไฟ กดอีกทีนึง ดู
ยืนกับกระโปรง โอ้
ตรวจตรวจตรวจ
อ่ะตรวจงานหน่อย เอาตรวจงานหน่อยเอาไปทางไหน
มีสองแชะมีสอง
เขาทำกัน
อ้าว
แชะ
เดี๋ยวนี้ลงข้างล่างในมุมนี้มุมนี้
Line หน้าดำขึ้นอ่ะ
นั่นนะ
ทำไมอ่ะ
น่าจะ
แสงไงย้อนแสงไงต้องเอาม่านลงแล้วงั้นอ่ะ
ย้อนแสงไง ไม่ดังไม่ดังสวย เอวาถ้ายึกยักมันจะสั่นเอวาต้องนิ่งๆ
มือต้องถือนิ่งๆ
กดให้ไหมเอวาถือไว้นะ
มีสอง
สองอันให้ดูอ๋อให้ดูผลงานสองอัน
โอ้สวยลูก
อืม
ชัดทุก
แล้วว่าทำท่า
อื มนี่เราดูดิ mini heart